สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลูกอีสานมักม่วนครับผมอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่ามือนี้ครับมาจัดตามคำขอกันแล้วกันเนาะ เคินขอมาดูแล้ว <laughs> คันประเทศไทยเพื่อนสียาม <laughs> นะครับ เอา อ่า ตามซื้อคลิปแล้วผม รักน้องพรนะครับ เป็นบทเพลงในตำนานเด้เพลงนี้นะครับ เป็นบทเพลงในตำนาน ผมก็ว่าเล่นดนนะเด้อืม ผมก็บ่ขึ้นพ่อเฮือนนะครับ ผมอยากไปเล่น <laughs> เพลงนี้ส่วนมากนะครับสิเล่นใส่ ไล่ลำพูไทยนะลำพูไทยเนาะ <coughs> นะฮะผมกับบ่ได้เล่นดนนะครับบ่ขึ้นพ่อเลยนะครับตำนานอีหลีนานจนลืมเลย <laughs> นะครับ เอ้ามือนี้สิบห้าเล่นเป็น intro เด้อครับเด้อเป็นแนวทางกันแล้วกัน เป็นแนวทางคันจะเอาเบิร์ดเพลงคือสิบ่บ่แล้วดอกนะครับ ผมเนาะเอาเป็นแนวทางว่ามันขึ้นจังใดแล้วมันสิไปต่อแนวใดกันแล้วกันเนาะ <coughs> นะเอาเป็นว่าอ่ะผมสิผ้าเล่นนะครับนะ ตั้งสายพิณขึ้นครับ A minor มีลามีนะครับผม นะตรงบ่ตรงยับใส่กันเอา <laughs> นะฮะเอาอ่ะผมสิเรียนให้ฟังก่อนนะครับ ผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะครับ ซึ่งมันโดนแล้วนะครับ ผม ตำนานนั่นจนลืมเลยคือว่าล่ะ <laughs> นะครับอ่ะ ไปเลยนะครับ อ่า นี่คือ intro ขึ้น intro ขึ้นนะครับผม intro ขึ้นคือ เป็นอย่างคือของ <laughs> นะครับเดี๋ยว intro ขึ้นนะครับ อ่านี่นะครับผมอ่าที่ที่ผมสิพาไปโน้ตซาซานะครับผมเนาะ คือ ซอนลาทีโดเร อ่า ซอนลาทีโดเรนะครับผม <coughs> ลองเบิ่งนะครับ ไหนบอนะฮะซอนลาทีโดเร อ่า ซอนลาทีโดเลนะครับผมลองเบิ่งครับ อ่า ซอนลาทีโดเล ต่อนะครับ อ่าซอนซ่อนนะครับแต่ว่าออกสำเนียงเป็นซอน <laughs> นะครับผมอ่าใส่ ดีดมี่แล้วก็กดเสียงซอนนะครับ อ่า คือดีด ดีดแล้วจังกดกับกดแล้วจังปล่อย เอ้ยกดแล้วจังดีด นะดีดแล้วจังปล่อยนี่มันเสียงมันต่างกันนะครับผมอ่าคันดีดแล้วดีดแล้วจังกด อ่าอันกดไว้ดีดแล้วปล่อย อ่ามันสิคนละเสียงนะครับให้ดีดแล้วจังกดนะครับ คือซ่อน ซอน อ่าจำไว้ซอนนะครับ ซอนมีเลมีอ่านะครับผม ซอนมีเลมี <coughs> นะฮะเอา เริ่มแรกมาเลยนะครับ อ่าซอนลาทีโดเล ซอนมีเลมี อ่าได้ปะครับ <coughs> เริ่มไหมนะครับ ซอนลาทีโดเล ซอนมีเลมี อ่าได้แล้วต่อนะครับ เลโดเลมีโดเล อ่า เลโดเลมีโดเล นะครับผมเนาะ <coughs> เริ่มไหมนะครับ เลโดเลมีโดเล อ่า ได้บ่ครับได้บ่ อ่าเริ่มอ่าอ่าเริ่มมาแต่ต้นเด้อเริ่มมาแต่ต้น <coughs> ซอนลาทีโดเล ซอนมีเลมี เลโดเลมีโดเล อ่านะครับ <coughs> ลองเบิ่ง ซอนลาทีโดเล ซอนมีเลมี เลโดเลมีโดเล อ่าลองเบิ่งครับได้บ่ เอาไปซ่าๆครับ อ่าได้บ่ <coughs> ซอนลาทีโดเล ซอนมีเลมี เลโดเลมีโดเล อ่าที่นี่กะ อ่าคือ <coughs> ซอนลาซอนลาซอนซอนโดลาซอนลาซอนซอน ซอนลาซอนลาซอนซอนโด ลาซอนลาซอนซอนนะครับ <coughs> อ้าวทันบ่ นะ ซอนลาซอนลาซอนซอนโดลาซอนลาซอนซอน นะ <coughs> intro มีซ้ำนี่ครับบ่ยากอ่า เอาที่นี่เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นเลยนะครับสาสาเนาะ ซอนลาทีโดเล ซอนลาทีโดเล ซอนมีเลมี ซอนมีเลมี เลโดเลมีโดเล เลโดเลมีโดเล ซอน ลาซอนลาซอนซอนโดลาซอนลาซอนซอน ซอน ลาซอนลาซอนซอนโดลาซอนลาซอนซอน อ่า <coughs> นี่นะครับผม นี่ละ intro นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ <laughs> ตัวนั้น คันเป็นว่าเฮาเป็น intro แล้วนะครับเฮาก็จัง intro หูแล้วว่ามันมาแนวนี้เฮาก็สิไปเองได้ได้เลยนะครับมันต้องไปได้นะครับผมคือซอนลาทีโดเล ซอนมีเลมีเลโดเลมีโดเลซอนลาซอนลาซอนซอนโดลาซอนลาซอนซอนกะ พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหมคือเสียงเฮาห้องไปนี่เฮาก็ค้ำเป็นนำว่า มันตกเสียงไหนเฮาก็ไปเสียงนั้นล่ะพี่น้องคือพรจ้าพรกะซอน โดซอนซอน อ่าสอน สอนเลโดเนี่ยพรจ้าพร คืนนี้ขอนอนกะเตมีลาโด บ้านพรด้วยได้ไหม ทีลาซอนมีซอนลาเนี่ย <coughs> เอากระไลไปเลยนะครับผมรับรองว่า ได้แน่นอนนะครับผมคันเฮาจักมองขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเองง่ายๆนะครับผมเฮาก็ข้ามไปคันเฮามักจังไดมันก็ต้องได้พี่น้อง <laughs> มักมักละครับจังไดก็ต้องได้นะครับผมมักบ่ฮัดบ่ได้นะครับอยากบ่กินบ่อิ่มนะครับคันอยากแล้วต้องกินนะครับเนาะเอาเป็นว่าพี่น้อง นี่ละเป็นเพลงในตำนานเอาเป็นว่าผ้าลินเป็นไก่ไล่กันแล้วกันเป็นพื้นเป็นเป็นไก่ไล่เป็น แนวทางอ่าแล้วก็พี่น้องไปต่อยอดเอานะครับผมเอาไปเล่นไซไล่ลำพูไทยนะครับลำพูไทยกะ อืม ก็เลยเอาที่ห้องสี่เหลี่ยมไปนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ <coughs> จบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังบ่หน่อยก็หลายบ่หลายก็หน่อยนะครับผมเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้จะให้ตามคำขอแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์นะครับมีหยังอยากเห็นหยังครับ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาคุยกัน <laughs> นะครับเอ้ามื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ